คนไทยอายุ หกสิบ ปีลงไป จนถึงอายุ ห้าถึงหก ขวบ จะว่าไปทุกท่านก็คือลูกหลานของผม เพราะผมอายุ แปดสิบหก ปีแล้ว ผมจึงอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกหลานของผม ได้ใช้กัน สิ่งนั้นก็คือ ยาสีฟันสมุนไพรแท้ตรามะนาว ซึ่งสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ผมรักและศรัทธา เพราะยาสีฟันมะนาวมาจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใส่สารเคมีใดๆ จึงปลอดภัย ลูกหลานใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ผมใช้มานานกว่า สี่สิบ ปี จึงทำให้ฟันแท้ของผมยังอยู่ จนถึงทุกวันนี้ ฟันผมแน่นปึก ท้าให้มางัดได้เลย <laughs> และไม่เคยขูดหินปูน หรือเจ็บป่วยทางช่องปากแต่อย่างใด ยังมีความสุขกับการเคี้ยวอาหารทุกอย่าง ได้อย่างมีความสุข ทั้งๆที่อายุผม แปดสิบหก ปีแล้ว ผมจึงอยากแนะนำให้ลูกหลานพ้นจากอาการเจ็บปวด ทุกทรมานจากการปวดฟัน ท่านใดที่มีอาการปวดฟันรุนแรง อย่าเพิ่งสิ้นหวังและคิดไปหาหมอฟันเพื่อถอนฟันทิ้ง ขอร้องให้ลองหันมาใช้ยาสีฟันตรามะนาว โดยใช้ให้ถูกวิธีสัก สองถึงสาม ครั้งก็พอ แล้วค่อยคิดตัดสินใจใหม่ ว่าจะถอนฟันทิ้งดีหรือไม่ แปรงแล้วหายปวดกันแล้ว หากไม่อยากกลับไปทุกข์ทรมานจากการปวดฟันอีก คุณต้องใช้ต่อไป รับรองว่าคุณจะไม่กลับมาปวดฟันอีกแน่นอนครับ และหากคุณใช้ยาสีฟันตรามะนาวเป็นประจำ คุณจะไม่เจอกับอาการปวดฟันอีกเลย และในชีวิตนี้คุณจะไม่รู้จักฟันปลอมแน่นอนครับ <laughs>
ที่อากงพูดไว้
จริงทุกคำนะคะ เจนนี่ได้ใช้ตรามะนาวมา สาม ปีแล้ว พึงพอใจมากหากคุณได้ใช้สักครั้ง แล้วจะรู้ว่าตรามะนาวไม่มีคำว่าโม้ ที่เห็นผลไวที่สุดคือกลิ่นปากตอนเช้านี่แหละค่ะ มันเป็นเรื่องที่เบียดเบียนจิตใจทุกคนมาแต่ไหนแต่ไร แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเจนนี่ขอแนะนำให้คุณรีบแปรงฟันด้วยยาสีฟันตรามะนาวคืนนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าแรกที่ลืมตาตื่น มันจะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ทันที คุณจะไม่มีกลิ่นปากเหมือนเช้าวันวานอีกต่อไปแล้ว โอ้แหมเป็นไปได้ไงคะ คุณอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมคะ ต้องลองด้วยตัวคุณเองนะคะ เอาละเรามาทราบข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะคะ คือยาสีฟันของเราผ่านการตรวจสอบแล้ว ว่าปลอดภัยไม่มีสารเคมีใดๆ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ได้รับอนุญาตขายทั่วไทยอย่างถูกต้อง หากคุณพร้อมพิสูจน์เชิญเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หากคุณไม่เคยใช้อย่าซื้อตุนหลายขวด ให้ซื้อทดลองเพียงขวดเดียวก่อน หากสรรพคุณยอดเยี่ยมอย่างที่ว่าไว้จริงแล้วเนี่ยค่อยกลับมาซื้อเป็นโหลๆ คนไทยยุคใหม่ต้องฉลาดต้องลองด้วยตัวคุณเองนะคะ ว่าแต่ซื้อไปแล้วใครจะรับรองว่าการแปรงฟันก่อนนอนคืนนี้เช้าพรุ่งนี้จะไร้กลิ่นปากจริงอย่างที่เจนนี่พูดโฆษณาไว้ ในฐานะของเจ้าของสินค้าเจนนี่เสนอว่าเรื่องกลิ่นปากเหม็นหากถามคนอื่นเนี่ยไม่ได้การแน่ต้องถามคู่นอนของคุณเท่านั้นนะคะ น่าจะดีที่สุดค่ะ